คืออะไรงานศพเหรออยู่ที่โบสถ์สงทุังการเสีย แล้วใครนั่งอยู่เนี่ยก็อ่านเล็กที่สุดแฟนใหม่หรือเปล่ากชอบคนนี้เขาเป็นคนเขาเป็นดารา,าเป็น,ปนท็ทอ,ปทอปเลยของญี่ปุ่นอ๋อเป็นคนญี่ปุ่นใช่อือ พยายามจะทำให้ดีที่สุดเขายินอาบแดดกันอยู่หรอหรือเปล่านอืมเขายินอาบแดดจิอหมุดพูด่ายที่ไหนเนี่ยสวยจังเลยอ่ะ หรือผู้ชายเป็นผีนหรอือเปล่าผู้ชายเป็นผีแน่เลยอ่ะคิดไปเองให้อะไรในมือจอะรุใช่ละใช่ละใช่ละต้องเป็นวิญญาณแต่ออร์รารินเหรออันนี้ก็ ห็นมันานอาจจะเป็นแหวนแต่งงานหรือเปล่าอา๋ออ๋อล้นัน่นั่นล่ะกสีดีนะารักนีอ่ะ Like a movie scene to come when I from the makeup on, just fall asleep. It's like you're here with me. Whenever I close my eyes, it's taking me back inside. <laughs> oh, <gonna laughs> <laughs> ไปลอยเอ็กซ์ิวโอ้โหโอ้ถ้าไมคนญี่ปุ่นภาษาทำไมคนญี่ปุ่นภาษาเกาหลีคุณที่ภาษาญี่ปุ่นเขาใาญี่ปุ่นเนะญี่ปุ่นเหรอใช่อันนี้ภาษาเกาหลีไอญี่ปุ่นีภาษาเกาหลีไงนั้ภาษาแต่ผู้ชายูดภาษาญี่ปุ่นอ๋อพูดคนละภาษา เขาคุยกันเรื่องอะไร่ะเดี๋ยวเขาอ่านัานี่เราไม่ได้ดูความดีเทลของเรื่องเลยพี่มองไม่เห็นทัพนี่ถ้าตาใส่ไว้แล้วนะอันนี้เหรอกน้อ I would go to the lake อ๋อแต่จความได้คือ ตายไปได้เหตุที่อยู่ในเลกลอยอังคารเหมือนรอยที่แม่น้ำเจ้าพระยาประมาณนี้แหละแต่ไม่เป็นไรดีท่าสวยชอบผมสีนี้ครับ no. นเนาะสีนี้สวยส สบายใจลยชีวิตวันนี้ dream ลิซ่ามโนบะคินทารุออพี่สูงได้ว่างซากุระชิ <laughs> มันี่นี่น่าจะสูง <laughs>